ตายเลยนะครับ และพวกที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็ไม่น่าที่จะรอดนะครับ มาดูปัญหาอย่างหนึ่งที่คนเลี้ยงไก่ต้องเจอคือแม่ไก่ตัวเนี้ย นะครับกำลังหารังไข่ซึ่งมัน แม่ไก่ตัวนี้ก็จะวนอยู่นะครับเนี่ยมันจะมาวนเพื่อที่จะมา วางไข่ในนี้นะครับ วางไข่ในนี้ มันมันไม่ยอมแน่นอนนะครับเพราะว่าคือเขาล็อกล็อกตำแหน่งแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มีคนอยู่ ถ้าเกิดเราออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะจะเข้ามา ในนี้ ส่วนแม่ไก่ตัวนี้นะครับตัวแม่เนี่ยมันก็จะ ก็มันจะกกให้แน่นที่สุดนะครับเพื่อที่จะยึดพื้นที่จากนั้น ความบรรลัยก็จะเกิดขึ้นนี่ก็คือ เสียหายทั้งหมด เดี๋ยวผมจะยกแม่ไก่ออกให้ดูนะครับว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ นี่คือปัญหาที่โหดที่สุด ไก่นะครับลูกเจี๊ยบ กำลังฟักออกมาพอดีนะครับ แล้วกดลงไปตายเลย นะครับ และพวกที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็ไม่น่าที่จะรอดนะครับนี่คือสาเหตุที่ว่า ทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงเลือกที่จะใช้ตู้ฟักไข่แทนเพราะ มันจะแก้ปัญหาตรงนี้ออกไปทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ที่ตายไปแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สามตัว นะครับสามตัว แต่คราวนี้เนี่ยยังเหลืออีกสาม หก หก แปดฟองนะครับแปดฟองเนี่ยก็น่าจะไปด้วยกันทั้งหมดเพราะว่าไอ้ไอ้สามตัวนี้ตายนะครับเพราะนั้นมันจะส่งผลกระทบโดยตรงกับไข่ที่เหลืออยู่ นะครับ ต่อให้เราเก็บนะครับเก็บลูกเจี๊ยบที่มันลูกไก่ที่มันตายสามตัวนี้ออกไป แล้วก็เอาแม่ไก่กลับมาแม่ไก่ตัวอื่นก็จะเข้ามาเหมือนเดิมนะครับพอเข้ามาเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บอันปัญหาเดิมก็จะกลับมาแม่ไก่ก็จะกกแล้วก็ทับทำให้ลูกเจี๊ยบตายเหมือนกันสรุปแล้วคือเราจะไม่ได้สักตัว นี่นะครับผมถึงถึง ต้องเลือกใช้ตู้ฟักไข่นะครับ
นี่คือสาระดีๆที่ต้นกล้าฟาร์มนำมาฝากนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการฟักไข่นะครับผมก็มีตู้จำหน่ายนะครับในขนาดตั้งแต่ก็คือ ห้าสิบฟองนะครับแปดสิบฟองแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบฟองถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมผมก็จะมีคลิปวิดีโอส่งเข้าไปให้ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ หรือว่าใน Facebook นะครับผมส่งเข้าไปให้เราจะได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับติดขัดอะไรก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผมหรือสนใจก็สั่งซื้อตู้ฟักไข่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับขอบคุณครับ